นายอรรถพรสิงหาวิชัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานในการจับสลากเพื่อให้ได้ผู้แทนจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลบัญชีสำรองในการรับสลากกินแบ่งคงเหลือไปจำหน่าย ในส่วนของจังหวัดนครสวรรค์จำนวน100รายและในส่วนของสำนักงานคลังจังหวัดนครสวรรค์จำนวน100รายรวมทั้งสิ้น200รายณอาคารพละศึกษา2สนามกีฬาจังหวัดนครสวรรค์โดยมีนางประภาวดีสิงหาวิชัยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์นายชัชวาลชัยบุตรนายปรีชาเดชพันธ์นายชเวงศักดิ์พลเยี่ยมรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ว่าที่ร้อยตรีปรีชาพลับน้อยปลัดจังหวัดนครสวรรค์พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมในกิจกรรม ซึ่งจังหวัดนครสวรรค์ได้เปิดให้ประชาชนได้ลงทะเบียนไปแล้วเมื่อวันที่ 3-7 สิงหาคมที่ผ่านมาโดยมีประชาชนเข้ายื่นแจ้งความประสงค์และมีคุณสมบัติครบถ้วนจำนวน 5,271 รายเพื่อจับสลากขึ้นบัญชีสำรองตัวแทนจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลในครั้งนี้ ทั้งนี้บัญชีสำรองดังกล่าวจะถูกใช้ในกรณีดังต่อไปนี้คือ 1 ตัวแทนจำหน่ายสลากรายเดิมเสียชีวิตตัวแทนจำหน่ายสลากรายเดิมสละสิทธิ์ไม่รับสลากและตัวแทนจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลถูกยกเลิกโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลในกรณีที่ไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขแห่งสัญญาและกรณีนำสลากไปรวมชุด โดยบัญชีการเป็นตัวแทนจำหน่ายสลากจะมีอายุ 2 ปีและเมื่อครบกำหนดจะจัดให้มีการลงทะเบียนใหม่อีกครั้งหนึ่งโดยสามารถตรวจสอบรายชื่อผู้ได้ขึ้นบัญชีสำรองตัวแทนจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลจังหวัดนครสวรรค์ได้ทางเว็บไซต์ที่ทำการปกครองจังหวัดนครสวรรค์ อัมพล จับสอนทิพย์รายงาน